ไปแลกแขกคอนกันมั่งค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็ได้รวมกันตักบาตรเทโวโรหณะนะคะ มาทำบุญวันออกพรรษากันค่ะ โดยนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนางปิติมารักพานิชมณีนายกเล่ากาชาดได้นำพุทธศาสนิกชนค่ะมารวมกันทำบุญตักบาตรเนื่องในเทศกาลวันออกพรรษาหรือว่าวันเทโวโรหณะค่ะ ที่มณฑปประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช เวลาก็คือ หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะโดยมีพระธรรมวชิรากรเจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาและก็ให้พรค่ะ
อืม
จากนั้นก็มีพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปที่เป็นส้มบัตรนะคะเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมคณะสงฆ์เดินลงจากมณฑปรอยพระพุทธบาทจำลองให้พุทธศาสนิกชนจำนวนมากที่ก็รวมกันนี่แหละค่ะ แต่งกายชุดขาวกันมาแล้วนำดอกไม้ธูปเทียน อาหารคาวหวานอาหารแห้งมาตักบาตรต่อเบื้องหน้าองค์พระบรมธาตุเจดีย์กันย่างคับขังกันเลยทีเดียวค่ะ
อืมสำหรับประเพณีการตักบาตรเทโวโรหณะนะครับพระสงฆ์สามเณรได้เดินจากเนินมณฑปนะครับพระพุทธบาทจำลองเพื่อมารับบิณฑบาตเปรียบเสมือนหนึ่งในเป็นยอดเข้า สิเนรุราชนะครับตามความเชื่อในพุทธตำนานเพื่อระลึกถึงวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากเทศนาอภิธรรมปิฎกโปรดพระพุทธมารดาในเทวโลกโดยมีขบวนแห่บุษบกประดิษฐานพระพุทธรูปพระพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากรวมทำบุญตักบาตรด้วยข้าวสารอาหารแห้งอาหารสดนะครับขนมต้มและก็ดอกไม้ธูปเทียนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาสืบทอดพระพุทธศาสนานอกจากนี้มีประชาชนนะครับนำอาหารนะครับข้าวต้ม นุ่มต้มนะ
อืม
นำชากาแฟมาให้บริการฟรีแก่คนที่ไปร่วมบุญกันด้วยนะครับน้องยิ่งออม
ค่ะเมื่อเป็นโรงทานย้อมๆเลยตรงนั้นนะ
อืม